อันนี้เราก็จะมาทำไม้โกงเกงให้ลูกชายนะคะ ไม้โกงเกงเป็นไม้ที่เป็นการละเล่นพื้นบ้านเนาะ อันนี้ อันนี้ป๊าป๊าคือจะทำเป็นย่อส่วนนะคะ ย่อส่วนให้น้อง เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเดิน เดินขบวนไกล มันจะหนัก ต้องใช้ไม้เป็นไม้ไผ่ที่แห้งแล้ว เจาะรู ถ้าผู้ใหญ่เล่นก็จะสูงกว่านี้นะคะ ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการเดิน แต่นี่อยากให้น้องเขาถือ ถือประกอบไปเฉยๆ
โอ้ยกลิ่นไหม้เลยอะ
อันนี้เราจะเจาะ เจาะรูก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไม้ไปสวม สวมเอาไว้เหยียบ ต้องอาศัยการทรงตัวเนาะ เล่นเล่น โอเค อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ต้อง ต้องตัดไม้ออกนิดนึง ไม้ยาว
อันนี้เหยียบตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันหลังละ แค่นี้ก็พอเนาะ
ก็จะตัดส่วนที่เกินออกนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เอาไว้จับ เอาเท้า เอาเท้าจับเดิน อันนี้เราจะทำไม่ค่อยสูงมากนะคะ เผื่อเล่นได้ เผื่อรับน้ำหนักน้องไหว โอเค อันนี้เสร็จไปหนึ่งอันนะคะ สมัยก่อนเขาจะเอาไว้เล่น เป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม้โกงเก๋ง โกงเก๋งใช่ปะ
เอารองเท้าไปครับดูรองเท้าสีแดงก่อน เดี๋ยว
เสร็จเรียบร้อย
เท้าแขน
ขนาดเล็กสำหรับเด็กเล่น
ซัปเปอร์แมนอ่ะ ไอ้อันนี้เล่นเจ็ตสกีครับ
อันนี้คือไม้โกงเกงนะคะ ลักษณะ
เล่นเจ็ต
ดูดูไปดูมาคล้ายๆ
สกีหิมะ
เจ็ตสกีใช่ปะ?